ไปก่อนหมอช่วยด้วยเจ้า
เอาละตั้งจิตพนมมือแล้วว่าตามนะ วอมวอมมาชิกดาฮิคารุกุอาโอ้กิโลตเตรคือสมตะเลย
ซากุเซมา
ฮะ
ซากุเซมาเร
ฮะ
เอาสาคูเสกมา
อ๋อ นี่ครับสาคูเสก อาจารย์ไม่ไหวแล้ว โอ้ ต้องใช้ไม้ตายแล้ว บูกูตาช็อต
เป็นพรีเซนเตอร์พูดชื่อเขาชัดๆหน่อยบูมกูต้าช็อตบูมกูต้าช็อต เนี่ย ดูสิโดนไปด้วยเลยเนี่ย บูมกลูต้าช็อตกลูต้าที่โดมเลือก